สวัสดีครับ พระคำจากสวน สดใหม่ทุกวันนะครับ วันนี้ขอนำพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อห้าถึงข้อที่สิบนะครับ ในพระธรรมห้าข้อนี้มีความว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วว่า พระองค์ได้ทรงปรากฏ เพื่อกำจัดบาปของเราให้หมดไป และพระองค์ไม่ทรงมีบาปเลย ผู้ใดที่อยู่ในพระองค์ ผู้นั้นไม่กระทำบาป ส่วนผู้ใดที่กระทำบาปผู้นั้นยังไม่เห็นพระองค์ และยังไม่รู้จักพระองค์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่าให้ใครชักจูงท่านให้หลง ผู้ที่ประพฤติชอบก็ชอบธรรมเหมือนอย่างพระคริสต์ชอบธรรม ผู้ที่กระทำบาปก็มาจากมาร เพราะว่า มารได้กระทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏ ก็เพราะเหตุนี้ คือเพื่อทรงทำลายกิจการของมาร ผู้ใดบังเกิดจากพระเจ้าผู้นั้นไม่กระทำบาป เพราะสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่กับผู้นั้น และเขากระทำบาปไม่ได้เพราะเขาเกิดจากพระเจ้า ดังนี้แหละ จึงเป็นได้ว่า ผู้ใดเป็นบุตรของพระเจ้าและผู้ใดเป็นลูกของมาร คือว่าผู้ใดที่มิได้ประพฤติชอบ และไม่รักพี่น้องของตนผู้นั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า พระธรรมห้าข้อนี้มีสามเรื่องใหญ่ๆนะครับที่ผม จะนำมาอธิบายให้พี่น้องฟังในวันนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือ พระเยซูคริสต์คือองค์ผู้เป็นเจ้า ที่เสด็จเข้ามาในโลกนี้ รับสภาพมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พระองค์ เป็นมนุษย์ที่ไม่มีบาป เพื่อจะกำจัดบาป และเป็นการทำลาย กิจการของมารร้ายนะครับโดยการที่พระเยซูคริสต์ ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและได้ทำลาย กิจการของมารร้ายนั่นก็คือกำจัดบาปทั้งหมดให้พ้นไปจากมนุษย์ทุกคนนะครับ แล้วเรื่องที่สอง ที่บอกว่าผู้ใดบังเกิดมาจากพระเจ้าผู้นั้นไม่ทำบาป โอ้พระคำข้อนี้ต้อง ค่อยๆคิดพิจารณาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะครับเพื่อเราจะทำความเข้าใจ อันนี้หมายถึง การไม่มีวิสัยบาป ไม่ใช่โอ้โหคนที่เกิดจากพระเจ้าแล้ว ไม่ทำบาปเลยนะ ดังนั้นในนี้หมายถึงว่าเขาจะไม่มีวิสัยบาป ดังนั้นการเป็นลูกของพระเจ้าเราก็ยังมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งทำบาปทำผิดได้เพราะ เรากำลัง ดำเนินชีวิตในเนื้อหนังและเรายังอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความบาปแน่นอนแต่เราไม่ได้มีวิสัยของบาปแล้วแต่เราอาจจะ เออ พลาดพลั้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่สิ่งที่สำคัญลูกของพระเจ้ามีนะครับก็คือการไวในการสำนึก ไวในการสารภาพบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องที่สาม ในข้อที่สิบ ที่บอกว่าดังนี้แหละ จึงเห็นได้ว่าผู้ใดเป็นบุตรของพระเจ้าและผู้ใดเป็นลูกของมาร คือว่าผู้ใดที่ไม่ได้ประพฤติชอบและไม่รักพี่น้องของตนผู้นั้นก็มิได้มาจากพระเจ้า พี่น้องครับ พระธรรมในห้าข้อนี้ข้อที่สิบเนี่ย เป็นพระคำที่ขมวดทั้งหมดว่าใครที่เป็น ลูกของพระเจ้า ใครที่บอกว่ามีความคุ้นเคยกับพระเจ้าใครที่บอกว่าเออได้บังเกิดใหม่แล้วจะถูกพิสูจน์ด้วยข้อสิบเนี่ย ก็คือว่าผู้ใด ไม่ได้ประพฤติชอบและรักพี่น้องของตนผู้นั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าอันนี้ก็เป็นการเช็คตัวเองว่า ถ้าจิตใจเรายังมีเกลียดชังพี่น้องอยู่ให้เราทบทวนว่าเอ๊ะเราเป็นลูกของพระเจ้าหรือเราเป็นลูกของมารอู้พระคำตอนนี้มัน เตือนเราแบบแรงๆเลยนะครับ แต่โดยพระเจ้า เราสามารถที่จะมีชัยชนะต่อบาปและมารร้าย เราสามารถที่จะมีชีวิตแห่งการบังเกิดใหม่ และมีชีวิตที่เป็นบุตรของพระเจ้าได้โดยการพึ่งพาพระองค์โดยการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ และเราจะมีความรักของพระคริสต์ มอบให้กับพี่น้องของเราได้อยู่เสมอนะครับ ดังนั้นผมมั่นใจว่าพระธรรมห้าข้อนี้ที่ผมนำมาแบ่งปันหรือนำมาอธิบายกับพี่น้องในวันนี้เชื่อว่าคงจะได้ข้อคิดข้อเตือนใจมากมาย และเป็นการที่เราสามารถที่จะสำรวจ ชีวิตแห่งความเชื่อของเราได้ทุกๆวันว่าวันนี้ เราเป็นลูกของพระเจ้าหรือเราเป็นลูกของมารกันแน่นะรุนแรงหน่อยนะครับแต่เชื่อว่าพระคำตอนนี้จะกระตุกใจของเราให้เราตั้งมั่นคงอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ในฐานะพระบุตรของ องค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ